ไอ้หน้ารอไอ้หน้าฉลามจัดให้อีกแล้วครับผมสวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับผม
นานๆทีจะเข้าใครเร็วใครได้ต้องคันนี้เลย สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องนัสืบมโนกาตลิมาอีกแล้วจ้า
สีดำดุครับ
ดำดุ
นะบอกเลยรถเข้าใหม่นะฮะเข้าตอนเที่ยงนะตอนเย็นรีวิวเลยนะครับล้างปุ๊บรีวิวก่อนนะฮะใครต้องการตัวนี้โฉมนี้รีบจัดนะครับ
ผู้ชายขับก็หล่อผู้หญิงขับก็ดูดี
นะครับแล้วแต่งมาแล้วนะครับนะรอเลย
แต่งมาแล้ว
ออกไปนี่คือรอเลยนะฮะ
แต่งอะไรแต่งอะไรใส่ล้อ
ใส่ล้อไง
เอาเขารีวิวอยู่เป็ดยัง
อยากมีส่วนร่วม ยึกยักยัก
โอเคมาวันนี้
มา
เหมือนเดิมนะคะก็นานๆทีจะมี
เหมือนเดิม ไม่นานหรอกมาบ่อย
บ่อยเหรอเอางี้
แต่คนละสี
เอาอย่างงี้นานๆทีน้องนัทจะมารีวิว
<laughs>
1.9 เพราะว่าส่วนใหญ่อะจะเป็นเชฟ
เชฟ เต็มเต็นท์เลย
เอื้อยขายแต่เชฟบ่คอยเขาไปเบิ้งนี่มีแต่เชฟเชฟเชฟ
แมน ครับ
กับอีลีนั่นแหละ
<laughs> รถ200 คันนะครับเชฟ150
จ้ะ
คัน <laughs>
แมน วางสันเลย
เปรียบเทียบประมาณนั้นแหละครับผมนะเพราะรถขายดีมากเชฟนะฮะ
ประมาณนั้นเลย ใช่
ผ่อนถูกผ่อนเบา
จ้ะ
มาก็คันนี้ก็ยัง
แต่คันเนี้ย ถ้าจะเอาเน้นหล่อจะเอาแบรนด์หลักจะเอาแบบคุณภาพดี
รถตลาด
เวลาขับนี่สบาย
ถามว่าคุณภาพไหมมันก็มีปัญหา
อ่ะมันก็มี
มีทุกรุ่นแหละครับนะฮะแต่ว่าแบรนด์นี้เขาเรียกว่าตีน้อยหน่อยนะฮะแบรนด์หลักเขาเรียกว่าสมาชิกเยอะ
ทุกคัน
FC เยอะ
ใช่แล้วแบบว่าต่อให้คุณจะทำอาชีพอะไรอ่ะ
นะฮะ
คุณคือแบบเขาอยากผ่อนอยู่แล้วอ่ะถึงมันจะแพงแค่ไหนอ่ะ
เดี๋ยว เอามาโอเควันนี้เรามากับรถรุ่นเลยครับน้องนัสเซอร์
All New Isuzu D-Max 1.9 Z นะคะ Space Cab ปี 2020-2021 จ้า
ตัวท็อปเลยเหรอครับ
ตัวท็อปเลยครับผม
โอ้โหวันนี้เปิดราคาขายเพียงแค่
634,000 บาทจ้า จ้ะ
634,000 ออกรถกี่บาทน้องนัทวันนี้
ออกรถกับเราสองคนนะ
จ้ะ
ใช้เงินดาวน์เพียงแค่0 บาทพอ
โอ้โห0 บาทครับแล้วก็โปรพิเศษนะฮะปีนี้นะครับถึงประมาณปีไหนปีหน้าใช่ไหม
จ้า ยังไง ทั้งปีเลย
ทั้งปีเลยเหรอทั้งปีเลยเหรอ
ช่วยผ่อน ทั้งปีจากเข้มกับน้องนัทให้ผ่อนเพียงแค่
ทั้งปี เท่าไหร่จ๊ะ
6,400 บาทเท่านั้นจ้า
ปี65นะครับผมทั้งปีนะ
จ้ะ
ผ่อนแค่ 6,000
400 บาท
โอ้โหนะครับหลังจากนั้นนะครับปี 2506ไปผ่อนราคาอยู่ที่
66 11,900 บาทนิดๆจ้า
อันนี้คือ ตัวท็อปนะฮะออกรถ0
ตัวท็อป
บาทครับยังไม่พอแถมบัตรน้ำมันมูลค่าอีก
1,000 บาท
มารถตัวใหม่นะครับบอกเลยตัวท็อปนี่
ยอมรับว่าแพงแต่
แพง
ใจมันรักอ่ะ
นี่เห็นไหมเห็นไหม รอนะ
หรอ
ตัวธรรมดาเอสมีนะต้องตัวท็อป
ไม่มีอันนี้ตัวท็อป
ตัวท็อปกับตัว LDA มี
ใช่
นะครับนี่ก็เดิมๆโรงงานนะฮะแบบนี้
แม็กติดรถนะคะเป็นแม็กเวล
จ้ะ มากับรถนะฮะอันนี้รอแล้วเชื่อผมไม่ต้องเปลี่ยนครับเพราะรออยู่แล้ว
รอนะ แต่มีแต่เดี๋ยวให้ดูว่าแต่ตรงไหน
อะไร อะไร
แต่ตรงไหนแต่ตรงนี้ไง
นี่ ทำไมล้อหาย
ล้อมันหายไปอันนึง
ไม่หายอยู่ข้างหลังยางมันแตกอยู่
ก็เดี๋ยวเอามาเปลี่ยนให้เหมือนเดิมมันมี4 ล้อนั่นแหละ
นี่ จ้ะ
แต่ว่าเนี่ยเจ้าของคนเดิมเขาเจอมาละ
ไหน
อาจจะเป็นแบบว่า story เรื่องราวอาจจะเป็นแบบ
เสาไม่หลบ
มันขูดนิดเดียวมันเป็นโง่เฮงไม่ดีก็เลยเอามาขายไปซื้อคันใหม่หรือเปล่า
เสาไม่หลบ ว่าไปนู่นนะโอ้ใครจะมีตังค์เหลือปานนั้นเนาะ
อ้าวคนรวยอ่ะ
มา เรื่องล้อนะครับก็มีให้เปลี่ยนนะ4ลายนะ
จ้ะ
T37
ฟรี
RPF 1 RE 30 CE 8 นะครับผมนะก็ตอนนี้ก็
ฟรี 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 แต่ถ้าใครตาถึงอ่ะ
เอา
จะไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
เอาแม็กวิล
เอาแบบนี้เชื่อผม
รอ
เชื่อผม
จ้ะ
<laughs> เชื่อผม
อันนี้แอบมีไฟเลี้ยวข้างนะจ้ะ
เอามีดิฮะตัวท็อปต้องมีอยู่แล้ว นะครับ
เห็นไหมเห็นไหม
อะไร
ปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับเลย
โอ้โห สายแว่นมองไม่เห็นจ้ะสายแว่น
ไม่เห็นเหรอ
มืดตึ๊บเลยสายแว่น เอามาดูโอ้เดี๋ยว นี่
นี่
น้องนัท อะไรเนี่ย
อะไร
ป้ายแดง
ฮะป้ายแดงเหรอไหนเฮ้ย
ป้ายแดงยังไม่ได้คืนเลยครับนะใหม่ไหม
เพิ่งไอ้นี่ใช่ไหม
ไม้กิโล
กิโลดิทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
ไหนไม่เห็นไหม ต้องปิดก่อนไหม
ไม่ขึ้นวะ ไม่ขึ้นวะ
ไหน เอา ไม่หาย
<laughs> ไม่หาย
เดี๋ยวปิดประตูก่อนเปล่า
ต้องปิดประตูปะ
ดูก่อนแป๊บครับตากล้องนะเห็นไหม
ปิดแล้วเปิดใหม่
เห็นไหม <laughs> ไม้เท่าไหร่
ไม่16,000
16,000นะครับมันต้องปิดประตู
ใช่มันต้องปิดประตูถึงจะเห็นไหม
ไม้ 16,000
แต่ไม่โกหกแน่นอน
จ้ะ
นะคะภายในเนี่ยพวงมาลัยของเขาอ่ะ multifunction เด้อแอร์แบ็กมีให้ทั้งหมด2ลูกหน้าจอให้ทั้งหมด9นิ้วหน้าจอใหญ่มากนะคะเชื่อมบลูทูธได้เกียร์6
ครับ อือหื อ ครับ
speed นะกล้องถอยมีไหม
ครับ ไหนมีดิฮะ
กล้องถอยเวลากดนะ
มีดิฮะนี่ เอายังไงตัวท็อปต้องมีอยู่แล้ว
มี
มันมีได้ไง
จ้ะ กระจกปรับข้างกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าครับผม
นี่นี่ นี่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 
คือทุกอย่างตอนนี้แทบจะเป็น
คือ เห
automatic หมดเลย
ลืออย่างเดียวเบาะ
เบาะยังไม่ได้เป็นไฟฟ้า
ไม่ใช่ตัวท็อปสุดนะครับถ้าท็อปสุดมันจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า
ใช่ อันนี้เอามาทำไมเนี่ย
เอามาฉีดน้ำหอมมันเหม็นครับ
ปรับอากาศเหรอ
ปรับอากาศนะครับ cab เปิดได้ body ชนสวยครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะสำหรับกูรูที่บอกว่าทำไมรถมันใหม่ขนาดนี้มันรถมันคว่ำมาหรือเปล่ามันตีลังกามาไหมนะครับดูตะเข็บเม็ดอาร์คเลยจ้ะ
โอ้โห ดูเลยจ้ะ
โอ้โหเดิมๆขนาดนี้
นี่ ดูข้างในนะคะ
ไม่ 16,000อ่ะ
ถุงยังไม่แกะแล้วแผ่นหลังคานี่ไม่มีเชื้อราเลยนะ
ใหม่มากนะครับ
ใหม่มาก
เหลือแค่ดูดฝุ่นนะฮะเพราะว่ารถเพิ่งเข้านะครับยังไม่ทำความสะอาดนะครับแบบนี้ไม่แค่
ใช่
16,000นะครับแม็กวิวนะครับ
ชอบอะ
ตัว Z
ตัวแซดตัวท็อป
กันชนเดิมอยู่ครับนะตัวนี้ไม่มี liner นะครับนี่แม็กเดิม
น่าจะเป็นสายซิ่งหรือเปล่า
นี่เห็นไหม
อ่ะทั้งหมดมีทั้งหมด4ล้อไม่ใช่มีแค่3ล้อนะแต่ว่ารถมันอาจจะยางแตกแล้วช่างเขาเปลี่ยนมาตอนระหว่างทาง
ทำไม ยางรั่วมานะครับยางรั่วเจ้าของเดิมขับน่าจะเหยียบตะปูนะก็เลยไม่ได้ใส่มานะครับ
จ้ะ ไม่เป็นไรแม็กไม่แตกก็พอ
โอเค <laughs> แม็กไม่แตกมันใช้ได้
ใช่
ฝั่งนี้เป็นยังไง
มาดูตะเข็บประตูโอ้แน่นมาก
โอ้ทำได้อย่างนี้ไม่ต้องสืบจ้ะ <laughs>
เอ้ย
มันไม่เคยแหก
เล็บจะหักก่อนแล้วเอาจริงๆนี่ตะเข็บประตูเดิมๆจากโรงงานจากศูนย์เลยนะคะแล้วก็น็อตซอกประตูเนี่ยเดิมๆชอบตรงนี้นะชอบตรงเนี้ยที่พักขาเขาเรียกอะไรนะ
เดิมสวยครับ
มัน
กันรอย
มีคำว่า Isuzu D-Max เป็นโครเมียม
กันรอยกันรอยนะฮะตัวนี้ Space Cab ลืมเปิดฝากระโปรง
ยังไม่เปิดเหรอ
<laughs> ลืมเปิด เดี๋ยวดับเครื่องมันเสียงดัง <laughs> ดับเครื่อง ไม่ 16,000ครับเครื่องนิ่งกิฟนะครับนี่โอ้โห
ไม่ 16,000
เงาวับเลยฮะ นะครับตัวนี้นะฮะเครื่อง 1.9 Full Power นะครับนะเดิมจากศูนย์มาพร้อมกับเบรก
จ้ะ
ABS
ABS
นะฮะน็อตไม่เคยแกะแสดงว่ารถคันนี้
เดิม
เดิมนะ
เดิมแน่นอน
นี่ครับ ดูจากแผ่นเพจนะน้องนัท
ทำไมมันใหม่จังอะ
ไม้ 16,000อ่ะ
ดูแผ่นเพจดูดิเอี่ยมอ่องเลย
ครับ
แผ่นกันความร้อนใหม่เก็บคือ
จ้ะ
ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วอะ
มัน 16,000อะฮะดูแผ่นไม้กิฟเลยนะครับสติกเกอร์นะฝากระโปรงอยู่อย่างนี้คือเดิมแน่นอนครับ
16,000 อยู่ครบครับผม
นะฮะแล้วก็ตรงนี้หยิกอะไรเข้าดีคือเดิมนะครับน็อตร่องแก้มต่างๆครับไม่มีการแกะกันนี่นะถ้ามันแกะคือมันเฉี่ยวมันชวนมานะครับฝั่งนู้นเป็นไงเหมือนกันไหม
ฝั่งนี้ก็เดิมครับผม
นะครับคือรถเดิมทุกอย่างครับ
เห็นไหมน็อตเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแกะร่องรอยของการแบบถอดมาเลย
นะ ใครที่เอาป้ายแดงนะครับหรือว่าสนใจเป็นมือสองที่สภาพกิ๊บๆขนาดนี้นะครับก็ฝากคันนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ป้ายแดงอาจจะผ่อนไม่ต่างกันมากแต่ป้ายแดงต้องดาวเยอะแต่ถ้ามาหาเรา0 บาทหรือว่าฟรีดาวไปได้เลย
จ้ะ โอเคครับกับคันนี้เลยครับน้องนัสเซอร์
All New Isuzu D-Max 1.9 Z นะคะ Space Cab ปี
จ้ะ
2020.21 จ้า
เปิดราคาขายเพียงแค่
634,000 บาท
ออกรถกี่บาทครับ
มาหาเราสองคนใช้เงินดาว0 บาทพอ
แล้วก็ให้ผ่อนเพียงแค่
ปีนี้ทั้งปีจนถึงสิ้นปีหน้าหรือว่า 12 เดือนเอาไปผ่อนเพียงแค่
ครับ
6,400 บาทเท่านั้น
หลังจากนั้นปี 2566 นะไปผ่อนราคาอยู่ที่
11,900 บาทตลอดสัญญาครับผม
แถมบัตรน้ำมันอีก
1,000 บาทจ้า
แล้วก็สิทธิพิเศษครับใครจองผ่านออนไลน์วันนี้ค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกรองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถให้ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้
ยังไง ฟรี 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 ฟรีจ้า ให้ฟรี ก็ฟรี ให้ฟรี ฟรี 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 ให้ฟรี
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W Smart
1 ปีเต็ม
และก็จองภายในเดือนนี้ล้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ให้ฟรีอีก1 คันครับผม
เอาดอกเบี้ย 0% ไปอีก
12 เดือนไปเลย
นะครับผ่อนแค่ 6,400 ยาวๆเลยจ้า
ผ่อนภาษียาวๆเลยทั้งปี
นะฮะไม่ต้องจ่ายราคาเต็มนะฮะปีหนึ่งนะ
ใช่ ผู้ใดถามเนี่ยโอ้
ครับ
ก็ได้มาโปรโมชั่นดีแท้กูนี่ผ่อนเริ่มต้นกูออกมากูผ่อน10,000
อ้าว
กว่าบาทแล้ว
<laughs> ช่วยกันช่วยกันเอา
อันนี้เราช่วยกัน
ฝาก FC หน่อยน้องนัทจ๋า
โอเคฝาก FC ที่รับชมอยู่ทางบ้านที่สนใจอยากจะซื้อจะจองนะคะทาง
ครับ
Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรของพวกเราจะปักหมุดอยู่ด้านบน
ครับ
ส่วนทาง YouTube ลิงก์ไลน์ของพวกเราจะปักหมุดอยู่ด้านล่างสามารถเลือกทักเลือกโทรหรือว่าแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรมาได้เลยนะคะส่วน
จ้ะ ครับ
FC ท่านไหนนะคะที่เขาไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok ชื่อช่องว่า SCC Motor
จ้ะ
SK กับจาเข้ม
รถซิ่ง
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย
ตอนนี้ผู้ติดตามนะฮะ10 ล้านกว่าแล้วครับ
แต่ถ้าคุณไม่ติดตามไว้อะคุณอาจจะมาเห็นโพสต์ช้าของคนอื่นแล้วรถคันนั้นมันก็อาจจะหายไปแล้ว
จ้ะโอเคครับผมยังไงฝากไว้ด้วยครับผมนะจองก่อนได้ก่อน
ขายไปแล้ว จ้ะ จองที่หลังก็นั่งรอ
นั่งรอแก้ว